เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า EP ที่ 58 กันแล้วนะครับ ก็ <laughs> หลายๆคนคงจะมาคิดแบบโอ้โหแม่งพี่กว่าจะมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบโอ้โหช่วงนี้มันมีอะไรวุ่นวายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครที่ติดตามผมในเพจก็น่าจะรู้นะโอ้โหว่าจริงๆแล้วแบบ เรื่องวุ่นวายมากนะครับในช่วงชีวิตประจำวันช่วงนี้นะก็ขออภัยคุณผู้ชมจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่า ดีมากๆอีกเกมเลยนะคือผมต้องบอกว่าอาจจะอีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งผมชอบมากๆเลยด้วยนะคือตัวเกมเนี่ยเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับซึ่งหลายคนอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้นะซึ่งเกมแนวนี้เนี่ยผมชอบเลยจุดดีของเขาคือเราสามารถเลือกเล่นได้ว่าจะเป็นชายหรือจะเป็นหญิงนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆนี่คือแบบจริงๆแล้วเขาแทบจะไม่จำกัดเพศเลยด้วยซึ่งผมมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคือแบบตัดเรื่องแบบการจำกัดเพศออกไปได้เลยนะครับซึ่งดีมากๆเลยนะแล้วก็ ในส่วนของเกมนี้คือเป็นแนวแบบอวกาศด้วยอันนี้ ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ฟังนะครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่ดูรีวิวนี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วอยากจะเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ไปโหลดกันได้นะก็ก่อนอื่นเนี่ยเกมนี้จะมีชื่อว่า Starship Inanna นะครับหรือว่าจะเลือกอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะครับชื่อว่า Enterprise Inanna นะครับซึ่งเกมนี้จะเป็นแนวแบบว่าไซไฟนะซึ่งแบบเหมือนแบบ adventure นิดนึงนะครับก็ไปตะลุยอวกาศอะไรพวกนี้นะส่วนใหญ่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะอยู่นอกโลกหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องที่ผมให้ในคะแนนนี้คือ8นะครับในเกมนี้ก็คือ8คะแนนนะซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแล้วผมชอบตรงที่ว่า มันเจออะไรที่แบบแปลกใหม่ดีนะเช่นแบบมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเนาะเราอยู่นอกโลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่น่าสนใจพอใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามันก็ต้องเจออะไรที่แปลกๆด้วยนะเข้าใจไหมคุณผู้ชมคือด้วยที่ว่ามันมีมนุษย์ต่างดาวมันมีแบบว่า อะไรต่างๆที่มันไม่ได้อยู่บนโลกอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมฮะก็อันนี้หลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันจะมีแบบ ประเภทนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็รวมถึงตัวรูปร่างรูปตัวละครด้วยนะครับที่เป็นแบบแนวแฟนตาซีด้วยนิดๆนะครับซึ่งก็อันนี้ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะถือว่าแบบสนุกนะครับในส่วนเนื้อเรื่องนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ต่อมาด้านเรื่องภาพกันบ้างดีกว่า ภาพเนี่ยผมให้8นะครับแล้วด้วยว่าภาพเขาเนี่ยเป็น 3D นะแต่ว่า มันเป็น 3D ที่แบบปน 2D ไปด้วยนะครับแล้วฉากส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น 2D จะเป็น 2D ซะส่วนใหญ่เราจะเห็น 3D ได้ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะตัวละครก็ถือว่าอาจจะไม่ได้น่ารักแบบว้าวๆเหมือนสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะโดยที่ว่าตัวเกมเขาจะเป็นแนวไซไฟนะเป็นแนวแบบ adventure นะครับก็คือแบบอาจจะแบบดูแบบสมบุกสมบันหรือแบบบู๊บู๊นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะในส่วนของตัวผู้หญิงเองนะครับแล้วก็ ตัวละครอื่นๆด้วยแต่ลิ้นพันกันทำไมวะเนี่ย <laughs> นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะก็อันนี้เดี๋ยวทุกคนไปลองไปดูแล้วกันนะครับผมถือว่าโอเคเลยในส่วนของเรื่องภาพนะครับต่อมาด้านเรื่องเสียงกันบ้างครับด้านเรื่องเสียงก็ต้องบอกว่าผมแทบจะไม่ให้คะแนนอะไรมากนะโดยที่ว่า เสียงอย่างว่าก็ไม่มีนะครับ แล้วก็มีแต่เสียงประกอบทั่วไปเนาะคือเสียงประกอบทั่วไปเลยนะครับ ที่มันควรจะมีเนาะก็โดยรวมถือว่าทำออกมาได้ ใช้ได้นะครับ ถือว่าพอใช้ประมาณนี้ดีกว่า ผมก็เลยให้ 5 คะแนนไปแล้วกันนะครับ ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับ ด้าน gameplay ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมได้ตัดหัวข้อการท้าทายออกไปนะครับ ซึ่งผมจะมารวมกับด้าน gameplay ให้หมดเลย เพราะว่ามันที่จริงมันก็รวมกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ gameplay ในส่วนของเกมนี้เนาะ ก็ในส่วนของ gameplay เกมนี้ผมให้ 6 คะแนนนะครับ แล้วต้องบอกไว้ก่อนว่า 6 คะแนนเนี่ยไม่มีระบบของเกมเลยแม้แต่น้อย คือต้องบอกว่าระบบของเกมไม่มีเลยนะครับ โดยที่ว่า มันแบบเน้นแบบว่าไม่ได้แบบไม่อยากให้มันยุ่งยากซับซ้อนอะไรประมาณนี้มั้งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใส่ระบบที่มันแบบว่าทำให้มันยุ่งยากหรือทำให้มันท้าทายเพิ่มขึ้นมาให้นะ ซึ่งก็อาจจะชอบในส่วนของใครหลายคนที่อาจจะชอบก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่า ผมก็ยังให้ 6 คะแนนเพราะอะไร เพราะว่ามันมีในส่วนของคำตอบที่มันเป็นส่วนของการท้าทายที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าคำตอบแต่ละคำตอบของเขาเนี่ยโอ้โหแบบ มัน ยังไงอ่ะ คือมันมีผลต่อเนื้อเรื่องค่อนข้างที่เยอะนะ ก็คือแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ด้วยที่ว่าเราเนี่ยรับบทเป็นผู้บัญชาการในยานลำนั้นด้วยนะครับ ทีเนี้ยคำตอบที่ได้ก็อาจจะ มีความยากนิดนึงนะ ซึ่งก็แนะนำให้อ่านกันดีนะครับ แล้วก็อ่านเนื้อเรื่องกันด้วยนะ เพื่อที่จะไม่เจอเพื่อที่ได้เจอเลือกคำตอบที่ถูกนะครับ และในส่วนของฉากอย่างว่าก็เหมือนกันนะ คือแต่ละฉากเนี่ยแต่ละคำตอบก็เจอแต่ละฉากต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเลือกคำตอบกันให้ดีๆนะครับ โอเคเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ EP ที่ 58 นะครับ ก็คะแนนโดยรวมที่ผมให้ไปก็ 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไม่เร็วเลยนะครับ ก็แล้วก็อะไรวะในส่วนในเรื่องค่อนข้างที่ยาวด้วย แล้วก็ไฟล์ก็เล็กนิดเดียวด้วยนะครับ ครึ่งกิกเองนะ ในส่วนตัวเกมนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Enterprise Inanna นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ EP ที่ 58 เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน EP ที่ 59 นะครับว่าเป็นเกมอะไรต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับ